สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้จะเป็น Pick a Deck นะคะ ก็ ทางช่องออนมณีจันทร์นะคะ ก็ช่วงหลังๆก็ จะมีคลิปหลายๆอย่างเข้ามาร่วมในช่องเยอะ ทีนี้เอ๋ก็เลยเปลี่ยนชื่อช่องเป็น ออนมณีจันทร์ทีวีที่เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็เว้นด้านหลังเป็นออนมณีจันทร์นะคะ ท่านใดที่เข้ามาดูดวงในคลิปของช่องเอนะคะ ท่านใดก็ตามที่เข้ามาดูดวงในคลิปของช่องเอก็เอฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แทนค่าครูให้ด้วยนะคะ ก็วันนี้จะเป็น Pick a Deck ค่ะ จะให้ท่านเลือกมีไพ่ทั้งหมด 4 ชุดค่ะ คือตัวเอกก็รับดูดวงอยู่หลายอย่างนะคะ ทั้งโหราศาสตร์ไทย ไพ่ยิปซี ไพ่ป๊อกนะคะ แล้วก็รับดูดวงอยู่หลายอย่าง ตอนนี้ก็เปิดสอนนะคะ เปิดสอนดูไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ออราเคิลค่ะ ลิงก์หลักนะคะ youtube.com/owow2244 คำค้นนะคะ คำค้นออนมณีจันทร์ แฟนเพจที่ซินดี้ทารอตนะคะ Facebook ก็มีเจนนี่จุดแฮปปี้เลิฟค่ะ ท่านใดที่สนใจอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวให้ add ไลน์มานะคะ ก็ถ้าอยากจะดู ท่านใดก็ตามที่ว่าอยากจะดูพื้นฐานดวงของตัวเองจริงๆว่าท่านเกิดในดวงลักษณะแบบนี้เนี่ยคนดวงลักษณะแบบนี้ ลักษณะเนื้อคู่เป็นยังไง ตัวท่าน กับแฟน ตัวท่านกับเพื่อนผู้ชาย หรือตัวท่านกับผู้ชายที่แอบชอบเนี่ย ดวงเนี่ยนะคะ สมพงษ์กันไหม ก็มาดูเป็นโหราศาสตร์คู่แท้นะคะ ใช้วิชาโหราศาสตร์คู่แท้ในการดูนะคะ ดูว่าเนี่ยดวงมันสมพงษ์กันไหม ไม่ใช่วิชาใหม่ค่ะ มันก็เป็นวิชาเก่าก็คนจีนเขาก็จะมีการดูคู่สมพงษ์แบบคนจีนค่ะ คน อินเดีย คนเขมร คนไทยก็เหมือนกัน ก็รับดู เลขศาสตร์ ชื่อ นามสกุลนะคะ เลขที่บ้าน เลขที่รถ ดูฤกษ์ยามมงคล ฤกษ์แต่งนะคะ จะให้ท่านเลือกนะคะ ทีมที่1นะคะ ทีมที่1ไพ่ทาโร่ชุด Shadow Scarf นี่ทีมที่1ทีมที่2ไพ่โหราศาสตร์ไทยของอาจารย์ประภาพรเลาหรัตนเวช อันนี้ไพ่ออราเคิลนะคะ ส้ม ทีมส้ม ทีมม่วงนะคะ เราจะมาดูดวงกันว่าณเวลานี้ตอนนี้คนที่คิดถึงคุณ คนที่คิดถึงคุณจนแทบจะขาดใจ คนคนนั้นเขาเป็นใครนะ นี่ทีมที่หนึ่งนะคะ นี่ทีมที่หนึ่ง คิดถึงเธอทุกที ที่อยู่คนเดียว เรามาดูกันนะคะณเวลานี้ตอนนี้คนที่คิดถึงคุณแทบขาดใจ คือใครนะคะ เอ๋เลือกทีม สีม่วงเลยอะเอ๋เลือกสีม่วง เรามาดูทีมที่หนึ่งกันเลยนะคะ Hermit Judgment 6 ดาบ Death Devil คนที่คิดถึงคน คนที่กำลังคิดถึงคุณมันไม่ใช่คนน่ะ คนที่คิดถึงคุณไม่ใช่คนนะ เป็นเจ้ากรรมนายเวรน่ะ เพราะว่าอันนี้คือ Judgment น่ะ Judgment คือเจ้ากรรมนายเวร Hermit ก็เป็นฤาษีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลรักษาคุณอยู่ ไพ่ใบนี้คือเทวดาประจำตัวนะ เนี่ยคือเทวดาประจำตัว เดธก็วิญญาณผี คนที่ไปทำแท้งมาให้ทำบุญให้ลูกด้วยนะ เพราะมันมีไพ่ปีศาจขึ้นน่ะ คนที่คิดถึงคุณมาก คนที่ แบบ จองเวรคุณน่ะ ก็คือเนี่ยแหละ เจ้ากรรมนายเวร แต่มันไม่ได้มีแค่เจ้ากรรมนายเวรนะ มีปู่ฤาษี ปู่ฤาษี108เนี่ย ไม่รู้องค์ไหนนะคะ เพราะใบแรกเนี่ยเป็น Hermit Hermit คือฤาษีค่ะ ปู่ฤาษีมี108ปู่ภุชงค์นาคราช ปู่ฤาษีโคบุตร ปู่ฤาษีตาวัว ปู่ฤาษีตาไฟ ปู่ฤาษีสามตา ปู่ฤาษีกะไลโกฏ ปู่ฤาษีชีวกโกมารภัจปู่ฤาษีมีเยอะแยะมากมาย คนที่คิดถึงคุณและเป็นห่วงคุณมาก คือปู่ฤาษีที่ว่าเป็น เอ๋มองว่าเขาน่าจะเป็นครูบาอาจารย์คุณในอดีตชาตินะ ในอดีตชาติน่ะ คุณอาจจะเป็นลูกศิษย์ท่าน อันนี้คือเทวดาประจำตัวนะคะ นี่คือเทวดาประจำตัว อันนี้เป็นเจ้ากรรมนายเวร อันนี้ก็เป็นไพ่เดทนะคะ ก็เป็นเหมือนแบบพวกวิญญาณน่ะ ก็มีเป็นเจ้ากรรมนายเวร มีเป็นวิญญาณบรรพบุรุษก็ได้ แล้วก็มีไพ่เดวิลอ่ะ เป็นไพ่แบบปีศาจอ่ะ ก็เป็นพวกผีปีศาจอะไรแบบนี้นะคะ คนที่เลือกไพ่ทีมที่หนึ่งนี้ คือมันไม่ได้ออกแนวโรแมนติกอ่ะ มันออกแนวแบบ มูเตลู ออกแนวแบบลึกลับอะไรแบบนี้ ออกแนวลึกลับนะคะ ทีนี้มาดูทีมที่สองดีกว่า ทีมที่สองนะคะ ใช้ไพ่โหราศาสตร์ไทยค่ะ คนที่คิดถึงคุณแบ่งเป็น3กลุ่ม แบ่งเป็น3กลุ่ม อันเนี้ยหมายถึงเพศตรงข้ามที่เขารักคุณ นี่คือไพ่ดาวจันทร์ดาวศุกร์ ถ้าตีเป็นอาชีพก็เป็นพวก ช่างเสริมสวย ช่างตัดผม พวกขายครีม ขายเครื่องสำอาง คนสวยคนหล่อ คนที่กำลังคิดถึงคุณเนี่ยก็เนี่ยเป็นสาวสวยหนุ่มหล่อค่ะสาวสวยหนุ่มหล่อ คนที่เขากำลังแบบหลงรักคุณ นะคะ มาเป็นอันดับ3ค่ะ อันดับ3อันดับ3ที่คิดถึงคุณคือเพศตรงข้ามอันดับที่2นะคะก็คือ ลูกศิษย์ ลูกเต้า อันดับ2คนที่คิดถึงคุณน่ะจะเป็น บริวารได้นะเป็นลูกจ้างในร้านลูกน้องลูกน้องในร้านลูกจ้างในร้านลูกศิษย์ลูกหา ส่วนอันดับ1นะคะที่มาเลยอ่ะคนที่คิดถึงคุณคือคนที่ คุณเกลียด <laughs> คนอันนี้ก็คือเป็นคนที่คุณแบบโมโหอ่ะ เป็นคนที่แบบคุณน่ะโมโหเขามาก คนที่ว่าทำให้คุณเดือดร้อน อันนี้ก็เป็นเจ้ากรรมนายเวรกันค่ะเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันมานะ คนที่คิดถึงคุณมาเป็นอันดับหนึ่งก็คือ คนที่เขาเกลียดคุณมาก แล้วคุณก็เกลียดเขาด้วยคนที่เป็นศัตรูคุณคนที่แบบ เป็นเจ้ากรรมนายเวรเป็นคู่อริคุณนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาต่อกันที่ทีมที่3นะจ๊ะ เราสำหรับทีมที่3ก็จะใช้ไพ่ชุดนี้ดูนะคะ Yes or no Yes or no Oracle Card ค่ะคิดถึงเธอทุกที นึกถึงไอ้หนังเรื่องศพบอดี้19อ่ะ ตัวหนังยังไม่เท่าไหร่นะแต่คนร้องเพลงประกอบหนังนี่โอ้โหร้องได้โหยหวนมากอะ แล้วมันเป็นหนังแนวแบบมันเป็นหนังแนวฆาตกรรมแนวโรคจิตอะ <laughs> ก็เลยแบบ เพลงมันแบบประมาณว่าถึงฉันจะตายไปแล้วนะถึงฉันจะตายไปแล้วอ่ะแต่ว่าฉันน่ะก็ยังแบบ ตามจองเวรจองกรรมเธออยู่นะอะไรแบบเนี้ย อันดับหนึ่งเลยนะคะคนที่คิดถึงคุณนะคะ คนที่คิดถึงคุณมาเป็นอันดับหนึ่งนี้นะคะ คนที่คิดถึงคุณมาเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยก็ไม่พ้นใครค่ะ ก็เป็นคนที่คุณรักเนี่ยแหละ เขาก็ มันเป็นผัวเมียอยู่บนยอเห็นไหมเป็นผู้ชายผู้หญิงอยู่ด้วยกันอะ แบบเหมือนกับว่า คนที่เขาคิดถึงคุณก็คือ คนที่เขารักคุณมาก คนที่เขาแต่งงานอยู่กินกับคุณมานานร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคุณมานานเนี่ยแหละ คนที่เขาคิดถึงคุณมากที่สุดณเวลานี้ คนที่คิดถึงคุณทุกลมหายใจ คนที่คิดถึงคุณมากก็คือ คนที่ เขารักคุณแล้วก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขแต่งงานอยู่กินกับคุณมานาน อันดับที่2นะคะ แจ็คผู้ฆ่ายักษ์ แจ็คมันเลว แจ็คมันชั่ว แจ็คมันไปขโมยสมบัติยักษ์มา แล้วก็ฆ่ายักษ์ตายนะคะ มันเป็น คนที่ชั่วร้ายมาก คนที่คิดถึงคุณอันดับที่2นั่นก็คือ คนที่คุณน่ะ มีปัญหาเรื่องเงิน คุณกับเขาเคยทะเลาะกันเรื่องโกงเรื่องเงินนะคะ อันดับที่3นะคะ คนที่คิดถึงคุณก็คือว่าคนที่หวังพึ่งบารมีคุณค่ะ คนที่เขาหวังจะพึ่งบารมีของคุณ หนูเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่แบบต้องคอยหลบแมวนะ หลบงู เพราะว่างูกับแมวเนี่ยมันชอบกินหนู แต่ถ้าหนูเป็นเพื่อนกับหมีแล้ววิ่งไปอยู่บนหัวหมี งูก็ไม่กล้า แมวก็ไม่กล้า คนที่คิดถึงคุณก็คือคนที่เขาต้องการความช่วยเหลือจากคุณ อันดับที่4นะคะ คนที่เขาคิดถึงคุณก็คือ คนที่เขาต้องการให้คุณยื่นมือช่วยเหลือเขา อันดับที่5คนที่เขาคิดถึงคุณก็คือ เพื่อนร่วมงานเนี่ยแหละ เป็นเพื่อนร่วมงานที่ว่า ทำโปรเจกต์ใหญ่ๆร่วมกัน เป็นเพื่อนร่วมงานที่เคยทำงานร่วมกันเป็นทีมนะ ทีนี้เรามาดูทีมสุดท้ายนะคะ ทีมที่หมอเอ๋เลือกนะคะ Scarlet Traveler นะคะ Scarlet Traveler คนที่คิดถึงคุณมากนะคะ คนที่คิดถึงคุณมากนั้น คนที่คิดถึงคุณมากนั้นก็คือ คนที่แบบ เป็นลูกค้าเป็นเพื่อนร่วมงานอะไรแบบนี้มากกว่านะ คือคนที่กำลังคิดถึงคุณมาก คนที่แบบ คิดถึงคุณมากๆเลยตอนนี้คือคนที่เป็นเพื่อนร่วมงานคุณน่ะ เหมือนตอนนี้เขากำลังหาทางออกให้กับชีวิตแล้วเขาหาทางไม่เจอ แล้วก็เป็นพวกลูกค้าเนี่ย เป็นพวกเพื่อนร่วมงาน แล้วก็เป็นคนที่เคยเป็นลูกค้าคุณน่ะ มันก็มีนะ คนที่คิดถึงคุณณเวลาเนี้ย ตอนเนี้ย มันก็มีนะ เป็นประมาณครูบาอาจารย์ของคุณน่ะ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ของคุณ ซึ่งตอนนี้ทุกคนน่ะมีปัญหาต้องฟันฝ่าอุปสรรคนะคะ แล้วเขาก็ต้องการแบบ คนที่แบบมาคอยให้คำแนะนำ คือณเวลาเนี้ยตอนเนี้ย คนที่ต้องการคุณหรือคนที่คิดถึงคุณน่ะ น่าจะเป็นคนที่เขากำลังมีปัญหาในเรื่องงานหนักๆอ่ะ เป็นคนที่กำลังมีปัญหาหนักๆในเรื่องงาน แล้วก็มีทั้งเป็นลูกค้าเป็นทั้งเพื่อนอะไรแบบนี้มากกว่า ไพ่มันไม่ได้ออกแนว Mood in Love อะ ไพ่มันออกแนวเหมือนกับว่าเขากำลังแบบ เหมือนต้องล่องเรืออะไรแบบเนี้ย ก็คือมันจะมีพายุไหม จะเจอฉลามไหม หรือจะเจออะไรไหม อะไรแบบเนี้ย อันนี้เหมือนคนที่กำลังวางแผนจะสู้อนาคตอยู่ กำลังวางแผนในการทำธุรกิจอยู่อะ คนที่คิดถึงคุณก็คือคนที่เขาแบบกำลังมีปัญหาในเรื่องงาน แล้วก็อยากจะดูดวงกับคุณ หรืออาจจะแบบ เป็นคนที่แบบมีปัญหาในเรื่อง การตัดสินใจอะ choosing your path ก็คือการเลือกอะ เหมือนกับว่าเขากำลังเลือกอยู่ว่าเขาจะต้องเดินทางไปทางไหนดี จะไปทางทะเลหรือจะไปทางบกดี คือเขาตัดสินใจไม่ถูก เพราะว่าเขากำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะต้องเดินทางยังไงถึงจะสามารถจะต้องเดินทางยังไงถึงจะสามารถถึงเป้าหมายได้ ซึ่งเขาก็ต้องการคนนำทางนะคะ แล้วคนที่คิดถึงคุณเนี่ยมันก็มีเป็นครูบาอาจารย์คุณด้วยนะ เป็นครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ว่า เคยสอนคุณน่ะ เป็นอาจารย์ของคุณเองอะ นึกถึงคุณนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะคะ